สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ เราจะมาเรียนรู้ในบทที่ หก เรื่องพลังงานคือชีวิตกันนะคะ ให้นักเรียนอ่านหนังสือให้เรียบร้อย แล้วกลับมาฟังสรุปกันค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนสำหรับบทนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องของพลังงานคือชีวิตนะคะ นักเรียนจะต้องไปอ่านเนื้อหาให้เรียบร้อยนะคะ เน้นว่าให้นักเรียนอ่านเนื้อหา ในเรื่องมาก่อนนะคะ ถึงจะมาฟังสรุปจากครูนะคะ เรื่องนี้ก็ สั้นๆเลยนะคะ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณครูที่มาเล่าเรื่องพลังงานให้นักเรียนฟังนะคะ เนื่องจากว่านักเรียนบางคนเนี่ยก็ งงงวยนะคะว่าทำไมพ่อแม่ถึงต้องจำกัด นั่นนี่ใช่ไหมคะ ใช้พลัง พาไปเที่ยวก็ไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่าน้ำมันเนี่ยมันแพงใช่ไหมคะ กินอาหารก็ไม่อิ่ม เพราะว่าแม่ค้าเนี่ยตักอาหารให้น้อยลงใช่ไหมคะ สืบเนื่องมาจากว่าข่าวโทรทัศน์เนี่ยขึ้นบอกว่าพรุ่งนี้น้ำมันจะขึ้นเห็นไหมคะ นักเรียนเคยสังเกตดูเห็นข่าวไหมคะว่าเขาจะประกาศน้ำมันขึ้นน้ำมันลงนะในแต่ละวันใช่ไหมคะวันพรุ่งนี้น้ำมันจะขึ้นกี่สตางค์ ใช่ไหมคะ อืม นี่ก็จะเป็นผลพวงของการใช้พลังงานและความเดือดร้อนของประชาชนใช่ไหมคะ ว่าบางบ้านก็ ไม่ได้ใช้น้ำอุ่นละ เพราะว่าเตาแก๊สที่จะต้มน้ำเนี่ย มันแพงขึ้นก็ต้องประหยัดใช่ไหมคะ ใช้ไฟ อ่าดูทีวี อย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องลดลงลดลง ไฟก็ไม่ค่อยสว่างมากเท่าไหร่ก็ต้องปิดเพื่อจะช่วยกันประหยัดไฟใช่ไหมคะ อ่ะคุณครูก็ให้เรียกนักเรียนมานั่งคุยกันมานั่งฟังนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเด็กๆไม่ควรที่จะไปโกรธพ่อแม่ ว่าทำไมพ่อแม่ไม่พาไปเที่ยวทำไมถึงกินข้าวได้น้อยลงนะคะ อ่าทำไมต้องปิดไฟเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพลังงานทั่วโลกเนี่ย ก็ขาดแคลนแล้วก็มีราคาสูงขึ้นใช่ไหมคะ ก็มีผลกระทบต่อการคมนาคมการขนส่งการผลิตกระแสไฟฟ้าการผลิตน้ำประปาการเดินเรือการประมงทุกอย่างเลยเกี่ยวข้องกันหมดเลยนะคะเมื่อพลังงานขาดแคลนนั่นเองนะคะเราก็ต้องมาช่วยกันประหยัดคุณครูก็ มาเล่าเรื่องให้เด็กๆฟังว่าควรจะมาช่วยกันหาวิธีประหยัดพลังงานมากกว่านะคะ อ่านักเรียนก็มาช่วยกันคิดวิธีการประหยัดพลังงานสุดท้ายเนี่ยคุณครูก็ให้นักเรียนไปคิดคำขวัญมาคนละหัวข้อเกี่ยวกับการประหยัดพลังงานนะคะเดี๋ยวนักเรียนก็จะได้มาช่วยกันคิดการ เขียนคำขวัญเช่นกันนะคะ แต่สำหรับวันนี้เนี่ยนักเรียนก็มีกิจกรรมนะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยไปช่วยกันคิดวิธีการประหยัดไฟมาคนละห้าข้อนะคะ อย่างน้อย หรือว่าใครจะคิดได้มากกว่านั้นเขียนมาได้เลยค่ะ สำหรับกิจกรรมวันนี้ง่ายๆ นักเรียนทำได้ค่ะ ให้นักเรียนเขียนวิธีประหยัดค่าไฟฟ้ามาคนละห้าข้อ เขียนด้วยตัวบรรจง สะอาดสะอ้านอ่านง่ายสบายตานะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ